สวัสดีครับ วันนี้จะพามาคาเฟ่ขนมไทยในตัวเมืองอยุธยานะครับที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและขนมไทยโบราณให้เลือกมากมาย และเป็นที่ที่เราสามารถที่จะนั่งจิบ afternoon tea แล้วก็ชมวิววัดจากตรงนี้ได้เลยครับ ที่นี่คือร้านหอมกลิ่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมสารภาพเลยว่าอยู่อยุธยาแท้ๆนะครับเพิ่งเคยมาครั้งแรก และรู้สึกประทับใจมากเลยทีเดียว ร้านอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะเลย จอดรถในวัดหรือว่าจอดริมถนนแล้วก็เดินข้ามทางม้าลายมาได้เลยระวังรถกันด้วยนิดนึงนะครับตัวร้านจะเป็นตึก 4 ชั้น เข้ามาก็จะเจอขนมดักหน้าไว้ก่อนเลยครับเป็นขนมไทยโบราณและไทยประยุกต์ที่ทางร้านทำเองทั้งหมดนะครับขนมบางอย่างก็ชอบกินแต่บางอย่างก็ไม่เคยเห็นเลยก็มีนะครับตรงนี้เราสามารถซื้อกลับบ้านหรือว่าเอาขึ้นไปนั่งกินด้านบนได้ ที่ร้านเขาจะตกแต่งด้วยเครื่องทองต่างๆนะครับภาชนะทุกอย่างที่เป็นสีทองทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้คือชั้น 2 เป็นที่นั่งด้วยแล้วก็เป็นที่เวิร์กช็อปเรียนทำขนมไทยที่ทางร้านเขาเปิดสอนด้วยบรรยากาศก็จะตกแต่งแบบไทยประยุกต์หรูหราน่านั่งมาก ขึ้นมาชั้น 3 ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะครับทุกตารางนิ้วถูกตกแต่งอย่างประณีตแม้กระทั่งผนังร้านเนี่ยก็ยังเป็นงาน paint รูปขนมไทยต่างๆ ทุกชั้นก็สามารถมองทะลุวิววัดราชบูรณะได้เลยนะครับพอเขาทุบผนังออกแล้วก็ติดกระจกใสบานใหญ่ เดินขึ้นมาที่ชั้น4นะครับก็จะเป็นห้องแอร์ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีสันสวยงาม แต่ถ้าเราเปิดประตูออกไปริมระเบียงเนี่ยก็จะสามารถชมวิวได้ชัดเพราะตรงนี้ไม่มีกระจกกั้นเลยนะครับมุมนี้จะเป็นมุมยอดนิยมที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันทุกคน ยังไม่หมดนะครับชั้นดาดฟ้าเขาก็ทำเป็นจุดถ่ายรูปชมวิวใครที่เดินมาถึงที่ตรงนี้ก็จะได้ feel เหมือนขึ้นมาถึงยอดภูกระดึงเหนื่อยแต่คุ้มค่าครับลงมาที่ชั้น2นะครับตอนนี้คุณแม่เจ้าของร้านกำลังสาธิตการทำขนมไทยโบราณที่มีชื่อว่าขนมโคกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับตัวขนมก็จะประกอบไปด้วยไส้มะพร้าวผัดกับน้ำตาลห่อด้วยแป้งข้าวเหนียวปั้นเป็นลูกกลมๆลักษณะคล้ายลูกบัวลอยน้ำขิงนะครับจากนั้นก็จะไปต้มในน้ำเดือดพอมันลอยขึ้นมาก็เป็นอันใช้ได้ตักมาแช่ในน้ำเชื่อมให้มันไม่ติดกันแล้วก็ให้มีรสชาติหวานซึมเข้าไปในแป้งเล็กน้อยนะครับเวลาเสิร์ฟก็จะตักลูกบัวลอยใส่ถ้วยแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิลงไปถ้าให้อร่อยก็ต้องมีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คืองาคั่วครับเป็นการผสมผสานระหว่างขนมต้มกับขนมคลองแครงนะผมว่ามัน mix กันประมาณนี้แหละครับแป้งด้านนอกเหนียวนุ่มไส้มะพร้าวรสชาติหวานกำลังดีหอมงาคั่วถ้วยนี้ราคา 65 บาท ดูจากการทำแล้วต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับและนี่คือเมนูขนมไทยทั้งหมดที่เราสั่งมาในวันนี้ครับสวยงามอลังการเห็นแล้วไม่อยากจะกินเลยครับนี่คือเสน่ห์ของขนมไทยจริงๆนะคือต้องสวยไว้ก่อนเห็นแล้วเป็นอาหารตาอย่าง basic basic เลยเนี่ยก็คือจะต้องมีพวกขนมไทยตระกูลทองทั้งหลายนะครับจานนี้เป็นทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วก็ทองชมพูนุชใครที่อยากเรียนทำอาหารแบบนี้ก็จองคิวมาเรียนได้นะครับจานที่เห็นเมื่อกี้นี้ทำเองทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เขากำลังทำทองเอกกันอยู่นะครับส่วนผสมหลักๆก็คือแป้งสาลีไข่แดงกะทิน้ำตาลกวนให้เข้ากันจนเหนียวปั้นได้แบบนี้แล้วก็กดใส่พิมพ์เมื่อก่อนไม่มีพิมพ์นะครับก็ต้องปั้นมือแล้วก็ใช้ไม้ตกแต่งกว่าจะได้แต่ละอันแล้วก็แปะทองเสร็จออกมาหน้าตาก็จะดูดีมีชาติตระกูลแบบนี้นะครับเสน่ห์จันทร์ก็จะทำง่ายหน่อยแค่ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแต่จะมีใส่ขั้วนะครับใส่ปุ๊บก็จะกลายเป็นลูกจันทร์ผลไม้โบราณที่มีกลิ่นหอมรสชาติก็จะหวานหอมนุ่มละมุนสมชื่อเลยครับส่วนอันนี้เป็นทองชมพูนุชครับเป็นขนมที่มีส่วนผสมคล้ายๆทองเอกแต่เปลี่ยนจากไข่แดงมาเป็นไข่ขาวแล้วก็แต่งสีให้ออกชมพูสวยงามนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับซื้อให้แฟนวันวาเลนไทน์ช่วงนี้มากๆเลยนะฮะราคากล่องละ 55 บาท และนี่เป็นก้อนสีดำๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับมันคือขนมหินฝนทอง หากินยากสุดๆ เป็นขนมโบราณที่มีตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับทำจากข้าวคั่วบดผสมกับกะทิน้ำตาลมะพร้าวเติมผงถ่านที่ทำจากกากมะพร้าวนะครับแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนปิดทองแล้วอบควันเทียนก็จะมีรสหวานหอมละมุนลิ้น คนโบราณเนี่ยนิยมพกติดตัวเวลาไปเดินทางไกลหรือว่าเวลาออกรบเพราะว่ามันจะเก็บไว้รับประทานได้นานนะครับอันนี้ก็หาชิมได้ที่นี่ แล้วก็อันนี้คือข้าวเม่าบดมะพร้าวอ่อนเป็นขนมโบราณอีกเหมือนกันครับข้าวเม่าบดมะพร้าวอ่อนก็จะทำมาจากข้าวเม่าบดผสมกับมะพร้าวอ่อนขูดเป็นฝอยนะครับมีน้ำใบเตยแล้วก็น้ำตาลกวนจนแห้งปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้แล้วก็คลุกแป้งนวลอบควันเทียนอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเก็บไว้กินได้นานเลยเหมือนกันรสชาติหวานละมุนนะครับตัวขนมก็จะมีความเป็นข้าวบดคล้ายๆข้าวตูอร่อยดีครับก็จะให้ดูขนมที่เป็นไฮไลท์แล้วก็หากินยากนะครับอย่างอันนี้ก็คือเขียวเมคาข้างบนจะเป็นเหมือนเปียกปูนนะครับ
ตัวไส้ด้านล่างจะเป็นครีมกะทิอัลมอนด์นะครับ
อันนี้ขายดีมากกล่องละ 55 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้คือขนมผกากรองครับ ข้างในเป็นไส้ถั่วกวน ขนมพวกนี้จะราคากล่องละ 55 50ทั้งนั้นเลยครับ อื่นๆก็จะมีตะโก้เผือกข้าวโพด อันนี้กล่องละ 50 บาท มีวุ้นกะทิดอกไม้นะครับ สวยมาก ขนมสอดไส้ที่มาเป็นถ้วยกินง่ายๆ แล้วก็มีขนมม่วงอัมพันธ์ครับ สังขยาฟักทองญี่ปุ่น แล้วก็มีลูกชุบผลไม้หลากสี แล้วก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้แนะนำเลยอร่อยมากครับ ข้าวเหนียวมูนนุ่มๆ แล้วก็มะม่วงหวานๆ แต่ที่เลือกไม่ถูกเราแนะนำให้สั่งเป็นชุด afternoon tea ราคาเซตละ 350 บาท ก็จะจัดมาเป็นขนมให้แบบนี้เลยนะครับ สามารถกินได้ 2-3 คน มี 2 เซตนะครับ มีทั้งแบบมีน้ำกับไม่มีน้ำไปเลือกที่ร้านได้เลย แต่ที่แน่ๆเขาจัดมาแบบสวยงามมาก มีดรายองค์ดรายไอซ์นะครับ เอาซะไม่กล้ากินเลยมันสวยเกิน ยังไม่หมดนะครับ มีไอศครีมด้วย ชุดนี้คือไอศครีมกะทิเต้าหวยมะพร้าวอ่อนทับทิมกรอบ ราคา 120 บาทนะครับ แล้วก็จะมีไอศครีมกะทิบัวลอย 120 บาท แล้วก็นี่เป็นไฮไลท์เลยครับซอฟต์พาวเวอร์ของอยุธยา นั่นก็คือโรตีสายไหม ที่นี่เขาเอามาทำเป็นรูปแบบไอศครีมครับ เป็นวาฟเฟิลห่อด้วยแป้งสายไหม โอ้โห ไอเดียดีมาก นอกจากของหวานแล้วก็ยังมีอาหารด้วยนะ เป็นอาหารไทย มีผัดไทยกุ้งสด ข้าวฉู่ฉี่แซลมอนนะครับ มีเนื้อเสือร้องไห้จิ้มแจ่ว ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ แล้วก็เมนูอื่นอีกเยอะเลยครับ ราคาก็ 100 นิดๆ ไปจนถึง 200 นะครับ ไม่แพง กินจนเพลินเลยครับ แต่ก็ไม่ลืมที่จะปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นที่บาร์ด้านล่างนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีครบจริง ๆ และก็สุดทุกทางทั้งของหวานขนมนะครับ อาหารเครื่องดื่มและบรรยากาศ ใครที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ แนะนำเลยว่าร้านหอมกลิ่นต้องมาให้ได้นะครับ พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ